สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันนี้รวยนะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำวาล์วนะครับทำวาล์ว แบบบ้านๆนะครับ คือรถ คิกคาบูนะครับ Honda คิกคาบูวาล์วใบวาล์วจมนะครับ ใบวาล์วมันหมดครับ เสร็จแล้ว เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ไหนล่ะ แต่ผมว่า บ่าวาล์วมันน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวจะลองเอาแบบ เครื่องมือราคาถูก มาปาดดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม ฮะส่วนวาล์วก็ ของคลิกในร้านผมมันหมดนะครับ ผมก็เลยเอาของเว็บไอนะครับ ความยาวเท่ากันอยู่ ID ของเวฟ 110i ลองดูนะครับ นี่ครับเครื่องมือก็ มาจาก ลาซาด้า ราคาถูกนี่แหละครับ ก็ได้ใช้เป็นบางตัวครับ แล้วเดี๋ยวมาลองทำดูนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเอา เจ้าลูก27 คูณ 45 องศาเนี่ยครับ มาปาดก่อนนะครับ เราก็จะใส่ด้ามมันเข้าไป อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลอง ปาดดูก่อนครับ ก็พอเรา หมุนปาดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่ครับมันก็จะเงาเงาหน่อย นะครับ นี่คือบ่าไม่เสียมากนะครับ ก็คือไม่ต้องตีบ่าวาล์วใหม่นะครับ หลอดวาล์วก็ไม่สึกนะครับ แค่ใบวาล์วมันหมดนะครับ เราก็เปลี่ยนใบวาล์วนะครับ เดี๋ยวจะขัด เดี๋ยวลูกขัดแล้วบดวาล์วนะครับ นี่คือได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขัดอีกนะครับ นี่คือหน้าตาของหินขัดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ สวมลงไปขัดสักหน่อยนะครับแล้วค่อยบดวาล์วนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนขัดเสร็จนะครับ ไอดีเสร็จแล้วนะครับ ส่วนไอเสียก็ เดี๋ยวจะลองเอา หัวขัดออกนิดนึงครับ แล้วก็บดวาล์วเหมือนกันนะครับ ก็ น่าจะใช้ได้ก็ ของไม่แพงก็ เครื่องมือไม่แพงก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำงานก่อนครับ ก็ทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ก็พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ